นะ เปิดคลิปด้วยครับ เสียงลั่นสนั่นทุ่ง กับเจ้า ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นะ 3930 ขับโดยต่อ หัวยาว โคตรซิ่งอ่ะ เสียงเล้าใจอย่างเลย เจ้าเจ้า เสียต่อ ยิงสวยๆครับ โน่ ต่อ เหมาน่าจะได้ระดับ หล่อโคตร พระเจ้า นี่มีเดินหอบด้วย เดี๋ยวให้ต่อย้ายรถหัวยาว เดี๋ยวดันไปเตะโน่นนะ ดันเตะเข้าข้างใน รู้สึกจะล้นเป็น ไม่ล้นนะสองข้าง เจอเจียต่อหัวยาว ตัวแรง มาดูฮะ นิวฮอลแลนด์ ฟอร์ด สองท่อเดินหอบนะ ทั้งคัน ไม่เตะ ยาวไปถึงโน่น เสียต่อพักดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวซิ่งต่อ ปรับเข้าเนี่ย แม่นมันสิเหลือบ่ดินเนี่ย มันแม่นมันสิเหลือบ่ดินเนี่ย มันคือหลายนะ <laughs> เป็นสูงๆ
จักเที่ยวแล้วเนี่ย
จังว่า
บินที่เท่าไหร่บ้างครับ ของไอ้เจ
7 ครับ
70
บ่ได้เบิ่งว่า ซุมมาน่ะ แต่มื้อวานนำเนาะ จะสิบ่ฟาดไปพุ้นบ่ มีล่ะ 70 นี่
70
ซุมยังบ่มาอีก สี่คันพุ้นน่ะ
เสมอเลยนี่เนาะ
เออ มัน
เสมอไป
ไว้มันสิ
เสมอล่ะ
บางหม่องก็สูงกว่าเขาพุ้นแหล้ว มันสิสูงกว่าเขาพุ้น
ก็เอาทางนี้สูงไป
เออ
มันเป็นสูงกว่าเขานะ
เออ
มันเอียงนี่เดี๋ยวทางนี้หน่อยนึง
เออ
เอาอย่างเงี้ย
แต่ดินทางนี้มันสูงแล้วทางหน้า
แต่ทางนี้มันสูงอยู่แล้วนะ
300,000 บาท ฟอร์ด นิวฮอลแลนด์ 3930 เอา โห ยาง ตัวนี้มันเยิ้มนะ ปั๊มเยิ้ม
ใช่ ก็เอาไป
อะไรมันเยิ้มมานะ
ไหน เนี่ย ได้ก็ถามแค่เที่ยว ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
ซีลอะไรอ่ะ นี่ ปั๊ม อันนี้ปั๊ม
ห้อยปั๊มเหรอ
อันนี้ตัวปั๊ม อันนี้ปั๊ม
นี่ไม่รู้อะไรมันเยิ้มน้ำมันอะไร ไฮดรอลิกหรือเปล่า
อันนี้ปั๊มโซล่า ปั๊ม
อันนี้เปลี่ยนพวกลูกยางได้มั้งพวกนี้
ได้ครับ ได้ ซีล
ซีลเนาะ
ใช่ เพราะนั้นก็ซีล เป็นซีลนะ โอ้ยางทำไมล้าวดีจัง
ยางนอก
รถเปลืองเนาะรถฟอร์ด
ตำนาน
<laughs> มีแอร์พอดีรถมันไม่ธรรมดาเลย
พ่อก็บอกครับ
แลนคาราบาวพอคอยแซงพอคอยพอเลย
มาแบบนี้ขึ้นทุกเดือน
แลนวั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 น สำนีบ่ครับ